อือฮึ สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ สวัสดีครับพบกับคุณหมอกิมที่ Unicorn Clinic นะครับวันนี้เราอยู่ที่สาขารามคำแหงนะครับ วันนี้อยู่กับน้องอะไรครับ
ชื่อป๊อปครับผม
น้องป๊อปเนาะน้องป๊อปทำอะไรไปแล้วบ้างครับ
ครับ ป๊อปทำปากกระจับครับผมข้างบนแล้วก็ตัดปากล่างแล้วก็ตัดไขมันกระพุ้งแก้มด้วยครับ
นะครับวันนี้น้องป๊อปทำไปหลายอย่างเลยนะครับอันนี้น้องป๊อปทำตัดกระพุ้งแก้มปากบนปากล่างนะครับผมตอนแรกก่อนอันนี้รูปน้องป๊อปก่อนทำเนาะนะครับตอนนั้นน้องป๊อปมีปัญหาอะไรบ้างครับ
ใช่ ใช่ ตอนนั้นเหมือนปากช่วงข้างบนนะผมมันบุ๋มเข้าไปแล้วก็แบบค่อนข้างหนานิดนึงส่วนปากล่างก็คือหนามากแล้วก็เหมือนมีช่วงตรงนี้มันจะแบบมันจะเป็นรอยเหมือนบุ๋มไปอย่างเงี้ยเหมือนมันแหว่งไป
อืม อืม ครับก็คือจะหลักๆก็คือปากเนี่ยรู้สึกว่าปากมันหนานะครับแล้วตรงกลางก็บุ๋มส่วนข้างล่างก็ปากเป็นคลื่นๆเลยนะครับดูหนาแล้วก็ดูห้อยแล้วก็ดูไม่มีทรง
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับแล้วตรงแก้มเป็นไงตอนนั้นตรงแก้มเป็นยังไงนะ
แก้มันข้างนี้มันออกมาหมดเลยช่วงนี้หน้ามันกลม
อืม น้องป๊อปก็คือรู้สึกว่าหน้ากลมใช่ไหมครับผมก็เลยรู้สึกว่าหน้ามันดูบานใช่ไหมดูไม่มีมิติใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ครับ
ครับแล้วตอนนั้นพอกังวลแล้วเราทำยังไงครับ
ก่อนหน้านะปอก็คือไปฉีด fat มาตลอดเลยแต่ว่าเหมือนมันก็มันได้แค่แป๊บเดียวเพราะมันเหมือนแบบฉีดแล้วมันก็มาฉีดแล้วมันก็มาเนี่ยปอก็เลยแบบว่าตัดสินใจว่างั้นตัดไขมันกระพุ้งแก้มดีกว่า
อืมครับผมก็คือถ้าตัดกระพุ้งแก้มเนี่ยเวลาเราฉีดเนี่ยฉีด
ครับ
meso fat ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
มันฉีดครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามมันก็ค่อยๆลงทีละนิดนะครับดูคนไข้หน่อยลูกน้องเขารอข้างหน้า ไปดูน้องเขาหน่อย นะครับเวลาเราลดใช่ไหมครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่เราจะค่อยๆตัดเนี่ยมันเราฉีด meso เนี่ยมันลงค่อยๆลงทีละนิดมันก็ไม่สามารถที่จะแบบลงมาเยอะฉะนั้นตอนพอฉีดไปแล้วมันเป็นยังไงครับ
ใช่ใช่ครับ พอฉีดไปแล้วมันก็พอเดือนเดือนหนึ่งปุ๊บมันก็ลดแล้วสักพักมันก็เริ่มออกมาก็เริ่มใหญ่เหมือนกลับมาเป็นปกติอะไรเงี้ย
อืม ก็คือมันลงน้อยนะครับอาจจะไม่ได้แบบเห็นผลชัดเจน
มาใช่ใช่มาลงน้อย ใช่
ในคนที่แก้มค่อนข้างเยอะเนี่ยหมอจะแนะนำให้ใช้การตัดกับการดูดมากกว่าแต่ถ้าคนที่แก้มเล็กๆเราสามารถที่จะตัด กระพุ้งแก้มได้ไหมได้แต่ว่าถ้าแก้มเล็กๆเราไม่อยากเจ็บไม่อยากบวมก็ฉีดก็ได้เพราะว่ามันต้องต่อเนื่องครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามมันจะค่อยๆลงทีละนิดนะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าคนที่แก้มเยอะแนะนำก็คืออย่างของน้องป๊อปก็คือตัดเลย
ฉีด ตัดเลย
นะครับเนาะ
ใช่ครับ
แล้วปากล่ะครับก่อนหน้านี้ทำยังไงพอมันหนามันหนามันบานอย่างนี้มันห้อย
ทำอะไรไม่ได้แล้วแบบก็ต้องปล่อยใช่ใช่ปล่อยไปเลยอะผม
ทำอะไรไม่ได้เลย ก็เลยปล่อยไปเลย อือหือ
แบบไม่เคยฉีดฟิลเลอร์เพราะว่าไม่กล้าแบบไม่กล้าฉีดเพราะว่าฉีดมันก็แล้วมันก็คลายแล้วมันก็ต้องไปฉีดใหม่ก็เลยแบบให้มันอยู่ถาวรกว่าผมก็เลยแบบตัดเลยดีกว่า
อ๋อตัดเลยเนาะ
ตัดแต่งไปเลยใช่ครับ
แล้วพอเรามีกังวลปัญหาเหล่านี้เรื่องของหน้าที่มันบานปากที่มันหนาแล้วก็ห้อยเนี่ยเรา หาข้อมูลยังไงครับผม
ก็จริงๆเหมือนปอก็ดูแบบพวกรีวิว search เลยว่าแบบดูว่าตัดปากกระจับ เลือกทรงไหนทรงแบบไหนอะไรเงี้ยเหมือนตอนนั้นมันก็ตอนเขามา consult กับหมอปอก็เอาทรงมาให้หมอดูว่าแบบอยากได้ประมาณนี้ประมาณนี้หมอก็จะดูให้ว่าทรงเนี้ยเข้ากับเราไหมหมอก็จะแบบว่าจะแต่งทรงให้ด้วยอะไรเงี้ยไม่ได้แบบทำตามให้เราอยากได้เลยเขาก็จะดูว่ามันเข้ากับหน้าเราไหมอะไรเงี้ยทรงนี้โอเคหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับผม
ครับผมนะครับอย่างของน้องป๊อปนี่ก็ก่อนทำแล้วก็มีการปรึกษากันก่อนเนาะนะครับว่าของเดิมมีปัญหาอะไรบ้าง1
ใช่ใช่ครับ
2 3 4นะครับนะอย่างของเคสนี้ของน้องป๊อปนะครับถ้าเราดูใกล้ๆนะครับจะสังเกตว่าปากเนี่ยจะค่อนข้างหนาแล้วตรงกลางมันจะบุ๋ม
บุ่มเข้าไป
นะครับตรงกลางมันจะบุ๋มไปแล้วก็ทำให้ไม่มีทรงกระจับแล้วปากจะดูหนาทำให้ปากมันดูเหมือนอุ้มๆเมื่อเทียบกับหน้านะครับฉะนั้นเนี่ยเคสนี้หมอจะทำการรักษาโดยการ ทำ lip graft นะครับเอาเนื้อตรงข้างๆที่เราตัดออกมาเติมตรง บุ๋มตรงกลางให้มันเต็มขึ้นแล้วก็ย้ายกล้ามเนื้อทำ muscle flap ทำ lip graft กับ muscle flap เพื่อทำให้มีกระจับตรงกลางแต่ว่าติ่งกระจับจะไม่ได้แหลมเล็กเหมือนของผู้หญิงเพราะว่าเป็นทรงผู้ชาย
ใช่
ปากก็ volume ของปากก็จะทำให้ดูบางลงแล้วก็ยกมุมปากให้มันดูมุมปากมันดูยกขึ้นด้วยเทคนิคของ Pegasus wing นะครับส่วนปากล่างจะสังเกตว่าปากมันหนาแล้วห้อยแล้วก็ดูเป็นคลื่นไม่เรียบแล้วก็ตัดให้มันบางแล้วก็บิดเข้าก็แก้เรื่องของห้อยนะครับแล้วตอนทำเป็นยังไงบ้างครับเจ็บไหม
ตอนทำไม่เจ็บอะผมแบบไม่รู้สึกเลยเพราะว่าฉีดยาชาไปแต่พอหลังทำเสร็จเราก็ไม่ค่อยเจ็บเหมือนกันครับผมใช่
นะครับปากเป็นหัตถการที่ตอนทำเนี่ยไม่เจ็บเลยตอนทำก่อนทำจะฉีดยาชาจะเจ็บแค่นิดเดียวแค่ข้างละเข็มหลังจากนั้นจะไม่เจ็บเลยตอนทำหลังทำก็ไม่เจ็บแค่ตึงๆนะครับนะใช่แต่ทีนี้เรามาดูปากของน้องป๊อปใกล้ๆกันนะครับนะจะสังเกตเห็นว่าปากเนี่ยจะเป็นทรงของทรงผู้ชายนะครับลักษณะของปากของทรงผู้ชายเนี่ยติ่งกระจับจะไม่ได้เล็กแหลมกระจับจะเป็นแบบมีกระจับนิดนึงแล้วก็มุมปากก็จะดูยกขึ้นแล้วก็ความหนาเนี่ยก็จะบางลงนะครับแล้วก็
ใช่ ครับ
volume ของเนื้อปากข้างล่างจากที่มันหนาแล้วก็ห้อยจะสังเกตว่าบางเรียบสม่ำเสมอแล้วก็บิดเข้าไม่ได้เป็นคลื่นเหมือนตอนแรกแล้วก็ทำให้น้องเขาหน้าดูหล่อดูละมุนขึ้นนะครับไม่ได้ดูหน้าใหญ่ปากใหญ่อะไรอย่างนี้นะครับในส่วนของแก้มตอนนั้นเป็นไงหน้าบานมากเลยใช่ไหมครับ
บานบานกว่านี้เยอะมาก
นะครับในส่วนของแก้มเนี่ยจะสังเกตว่าก่อนทำเนี่ยน้องป๊อปจะแก้มค่อนข้างเยอะนะครับทำให้หน้าดูบานดูกว้างนะครับใบหน้าผู้ชายเนี่ยโอเคมันจะต้องเรียวกว่านี้นิดนึงมันจะดูเขาเรียกดู
ใช่
soft ขึ้นนะครับถ้าหน้าบานเนี่ยมันจะดูหน้ากว้างดูหน้าเหลี่ยมมันจะดูหน้าดุไปหน่อยนะครับอันนี้ของน้องเขาเนี่ยสังเกตพอตัดกระพุ้งแก้มจะสังเกตว่ามันจะได้ไม่ได้โอ้โหตอบจนน่าเกลียดบางคนบอกโอ๊ยไม่กล้าตัดกลัวหน้าตอบนะครับ
ใช่ ใช่บางคนแบบกลัวแบบว่าตัดแล้วกลัวแบบกลัวหน้าตอบเกินอะไรเงี้ยบางคนแบบกลัวหน้าแปลกไงว่ารู้สึกว่าก็ไม่เฉยๆมันไม่ได้แบบมันไม่ได้นั่นแบบไม่ได้ตอบน่ากลัวอะไรเงี้ยครับ
ใช่ฉะนั้นเนี่ยหมอจะเป็นคนประเมินให้เองนะไม่ต้องกลัวตอบนะครับให้กลัวว่ามันบานมากกว่ากลัวตอบนะครับบางคนกลัวต่อบนะเพราะว่าเวลาทำให้หน้ามันตอบเนี่ยมันไม่ได้ว่าตัดกระพุ้งแก้มแล้วมันจะตอบเลยกระพุ้งแก้มเนี่ยเป็นไขมันชั้นลึกนะครับไขมันชั้นลึกฉะนั้นเราจะทำในปากเป็นไหมละลายนะครับแล้วตอนทำเป็นไงเจ็บไหม
ใช ตอนทำ ไม่รู้สึกเลยแต่ไข่ปลาคงแค่ไม่รู้สึกอะไรเลย
นะครับตัดกระพุ้ง ตัดไขมันกระพุ้งแก้มเนี่ยเป็นหัตถการที่สบายนะครับหมอ
สบายมากครับ
ส่องกระจกตัดตัวเองเลยนะฉะนั้นอะไรที่มันแบบสบายนะครับแล้วตอนทำไม่เจ็บแล้วหลังทำก็เห็นไขมันเป็นก้อนเลย
ใช่ ใช่ใหญ่มากแบบเยอะมากผมตกใจมากจนบอกว่าขอถ่ายรูปเก็บไว้ <laughs> ขอถ่ายรูปเก็บไว้เลย
คือบางคนเนี่ยอยากเห็นไขมันที่ตัดออกเราสามารถให้ดูได้นะครับเราสามารถให้ดูไขมันได้ทั้ง2ก้อนได้เลยว่าโอ้ตัดออกมาแล้วเนี่ยเป็นก้อนจริงๆนะครับไม่ใช่แบบไม่ได้มั่วนะครับ อันนี้พอลองตัดไปแล้วเป็นยังไงบ้างครับผมผลลัพธ์ที่ได้
ก็ โอเคเลยอะแบบชอบเลยไม่ตั้งแต่ตัดไปก็ยังไม่ได้ฉีด fat อีกเลยอะ
อืม
ใช่มันก็รู้สึกว่ามันเหมือนมันไม่ต้องแบบไปฉีดถี่ขนาดนั้นเหมือนเมื่อก่อนแล้วก็มีแบบเก็บบ้างแบบพวกริมริมหรือแบบช่วงตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม ฉะนั้นตรงไขมันชั้นตื้นเราสามารถใช้ meso fat เก็บเพิ่มได้หรือถ้าคนบางคนยังเรียวไม่พอหมอจะดูดไขมันนะครับก็คือเจาะตรงซอกติ่งหูแล้วก็สามารถที่จะดูดตรงแก้มได้เพิ่มได้อีกหรือบางคนมีเหนียงหรือต้องการกรอบหน้าเราสามารถที่จะดูดเหนียงแล้วก็เก็บกรอบหน้าเพิ่มได้นะครับก็สามารถที่จะทำได้เหมือนกันแล้วพอทำไปเป็นไงมีคนทักว่าไงบ้างครับ
เขาบอกว่าหน้าเล็กลงแบบว่าหน้าเล็กลงอะไรเงี้ยไม่ได้แบบเป็นคนมีแก้มเหมือนเมื่อก่อนเงี้ยเหมือนหน้ามันคมขึ้นเรายิ่งแบบเวลาหันข้างถ่ายเงี้ยมันก็จะแบบกรอบหน้ามันก็เริ่มมีขึ้น
อืม กรอบหน้ามันก็สามารถที่จะคมชัดขึ้นได้
ใช่ครับ ใช่
นะครับฉะนั้นเนี่ยหน้าเรียวมีอะไรบ้างนะครับหน้าเรียวตั้งแต่ชั้นลึกสุดเลยกระดูกเราตัดขากรรไกรนะครับคนที่กระดูกเหลี่ยมๆเราตัดขากรรไกร2กล้ามเนื้อเราฉีดโบท็อกซ์นะครับนะลองกัดฟันดีครับเนี่ยนี่มีนิดหน่อยสามารถที่จะฉีดโบท็อกซ์ได้ไขมันชั้นในเราตัดกระพุ้งแก้มส่วนของตรงนี้นะครับไขมันชั้นนอกเราดูดไขมันตรงแก้มด้านข้างนะไขมันชั้นตื้นเราฉีด
ใช่ครับ
meso fat หย่อนคล้อยเรายกกระชับได้ร้อยไหม Thermage Ulthera HIFU ได้นะครับฉะนั้นเนี่ยการทำให้หน้าเรียวเนี่ยมันมีหลายขั้นตอนเลยส่วนทำให้หน้ายาวเราก็ทำคางเสริมคางก็สามารถที่จะทำได้เหมือนกันนะฉะนั้นเนี่ยการที่หน้าเรียวไม่ใช่โอ้ทำอย่างเดียวแล้วจะเรียวเลยค่ะมันต้องดูของแต่ละคนด้วยครับอย่างหน้าหมอเนี่ยเมื่อก่อนเห็นหน้าหมอกลมๆใช่ไหมครับหมอทำแล้วหมอตัดกระพุ้งแก้มหมอดูไขมันแก้มดูดเหนียงหมอไปดูที่เกาหลีเลยเพราะหมอเรียนที่เกาหลีเรียนเสร็จปุ๊บหมอก็อยู่ต่อให้อาจารย์ที่นู่นเขาดูดให้หมอเลยหมอจะได้เข้าใจนะครับหมอฉีดโบท็อกกรามนะครับตัดกระพุ้งแก้มดูดแก้มดูดเหนียงคางหมอก็ทำมาเหมือนกันนะครับ กรอบหน้านี้ก็ฉีดฟิลเลอร์ให้มีกรอบเพิ่มอีกนะฉะนั้นเนี่ยการที่จะได้กรอบมานี่ไม่ได้ง่ายๆนะครับนะบางคนบอกว่าอุ๊ยผอมลงแล้วกรอบมาเลยอ๋อไม่นะครับด้าหมอปีที่แล้วมีฟิลเลอร์30หลอดนะครับ Thermage อีก2รอบนะครับไม่รวมทำศัลยกรรมอย่างอื่นอีกนะอันนั้นเนี่ยการที่จะได้มาใบหน้าเนี่ยเราสามารถที่จะทำได้นะครับเราต้องการหน้าแบบไหนเราก็ทำได้ปรึกษาหมอได้เนาะแล้วหลังทำเป็นไงครับดูแลรักษายากไหมครับป๊อก
ไม่ยากเลยครับผมปากก็ปากถ้าเอาปากก่อนเลยกันถ้าปากก็คือแบบไม่ยากเลยก็คือพอบอกก็เหมือนว่าทำความสะอาดแผลครับเวลาถ้ามันมีเลือดซึมก็เอา
ดูแลยังไงครับ
cotton bud อะไปเหมือนจุ่มกับน้ำเกลือแล้วค่อยๆเช็ดเอาอย่างเงี้ยไม่พยายามแบบอย่าไปแกะมันเพราะว่าถ้าปากอะไปแกะมามันจะกลายเป็นว่ามันจะเป็นสะเก็ดแผลแล้วมันแผลที่มันเย็บไหมอยู่อะ มันยังไม่แห้งแล้วไหมมันก็จะหลุดและแผลมันก็จะฉีก
อืม
ส่วนถ้าเป็นแบบกระพุ้งแก้มกระพุ้งแก้มง่ายง่ายมากกระพุ้งแก้มแบบไม่ต้องทำอะไรเลยแบบแปรงฟันบ้วนปากปกติอะไรเงี้ยแค่แบบไม่ใช้น้ำยาบ้วนปากที่มันแบบแสบเกินไปจนไปแบบไปกัดแผลที่มันนั่นเนี้ยครับผม
อืม นะครับโอ้ครบถ้วนดีมากฉะนั้นจริงๆเนี่ยปากกับกระพุ้งแก้มเป็นไหมละลายทั้งคู่แต่ว่าปากเนี่ยหมอจะไม่รอให้ไหมละลายมันละลายเพราะบางคนอาทิตย์หนึ่งบางคนยังไม่ละลายหมอก็จะ7วันนัดตัดไหมเลยนะครับส่วนกระพุ้งแก้มส่วนใหญ่ก็จะมันอยู่ในปากอยู่แล้วเรื่องแผลเป็นเนี่ยวันนี้หมอตรวจดูแล้วก็ไม่เห็นแล้ว
ใช่ ใช่ไม่มีเลยครับ
นะครับใช่แหวกดูก็ไม่เห็นแล้วฉะนั้นเนี่ยดูแลง่ายมากกระพุ้งแก้มบางคนบอกดูแลยากไหมคะหมอแผลในปากจริงๆดูแลง่ายก็แค่หลังกินข้าวเราก็แปรงฟันอยู่แล้วถูกไหมก็แค่เพิ่มขั้นตอนบ้วนน้ำเกลือแค่นั้นเองนะครับส่วนปากก็ให้นวดหลังจากตัดไหมนะครับแค่นั้นเองบริหารนะครับก็ทำให้ปากมันดูทรงสวยถ้าบางคนทำไปครบ3เดือนนะขึ้นไปถ้ามีแผลเป็นไม่ต้องห่วงหมอจะฉีดยาแผลเป็นให้มันเรียบเนียนทรงก็จะสวยแบบของน้องป๊อปแบบนี้นะครับนะ
ครับ
ใช่
มีผู้ชมทางบ้านทักเข้ามาเยอะแยะเลยค่ะบอกว่าหน้าเปลี่ยนแล้วก็สวยหน้า
มี
ใช
เรียบ
นะ
่
นะคะ
ครับนะดูแบบเห็นไหมดูเปลี่ยนไปเลยของเดิมก็ดูดีแล้วนะแต่ว่าอันนี้ก็ดูดีขึ้นไปมากขึ้นไปอีกนะครับและที่สำคัญคือมันเป็นอะไรมันเป็นทรงผู้ชายนะครับฉะนั้นบางคนแบบอุ้ยฉันไม่กล้าทำศัลยกรรมเป็นผู้ชายกลัวทำไปแล้วหน้าเหมือนผู้หญิงนะครับหรือบางคนเป็นผู้ชายอยากหน้าเหมือนผู้หญิงก็มาทำได้ฉะนั้นเนี่ยหมอจะดีไซน์ตามความชอบของแต่ละบุคคลนะครับบางคนสาวสองอยากจะหน้าหวานเหมือนผู้หญิงค่ะหมออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวแม่จัดให้นะลูกนะอันนั้นแต่ว่าบางคนอยากต้องการความเป็นผู้ชายหรืออยากได้ทรงผู้ชายนะครับหรืออยากต้องการความเหลี่ยมความคมแบบทรงแบบของผู้ชายก็สามารถที่จะทำได้ฉะนั้นเนี่ยทรงที่ดีที่สุดคือทรงที่เราชอบนะครับหมอก็จะดูให้มันเหมาะเข้ากับหน้าและเป็นทรงที่เราชอบในสไตล์แบบที่เราอยากได้นะครับผม
ใช่ ใช่ค่ะ มีคุณผู้ชมทางบ้านสอบถามเข้ามาค่ะว่าปากกระจับสามารถเลือกทรงได้ไหม
ได้ครับที่นี่เราจริงๆหลักๆเราทำทรงเดียวคือทรงสวยนะครับแต่ว่าทรงผู้หญิงผู้ชายจะไม่เหมือนกันเพราะว่าผู้หญิงเนี่ยติ่งกระจับมันจะเล็กกว่านะครับอย่างสังเกตของหมอกับของน้องป๊อปมันจะสังเกตเป็นไงติ่งมันจะเป็นไง
ถึงไม่แหลม
มันจะติ่งมันจะไม่ได้คนละทรง
มันจะไม่แหลมมากใช่
แต่ว่าจะไม่แหลมทั้งคู่เพราะว่าเป็นทรงของผู้ชายนะครับถ้าเริ่มเล็กเริ่มแหลมมันก็จะเป็นทรงผู้หญิงขึ้นมันก็จะหวานขึ้นฉะนั้นผู้หญิงเนี่ยจะทำไม่แนะนำให้ทำทรงเหมือนที่หมอกับของน้องป๊อปเพราะว่ามันจะดูธรรมชาติไปแต่บางคนก็อยากได้ธรรมชาติแบบนี้ก็ทำได้เหมือนกันนะครับอันต่อมาก็คือ ปากความบางปากของผู้หญิงจะบางมากกว่าของผู้ชายถ้าผู้ชายตัดบางเกินไปมันจะดูเล็กเกินไปผู้หญิงเนี่ยบางแต่ว่าต้องมีความเป็นตะมุตะมิแล้วก็ต้องมีพื้นที่ในการทาลิปสติกนะไม่ใช่แบบว่าตัดบางเกินไปก็ไม่มีที่ทาลิปเลยแล้วปากถ้าบางเกินไปจะดูแก่เคยเห็นคนอายุเยอะไหมครับปากเขาจะเป็นไงจะบางม้วนเข้าเงี้ยขอบปากไม่มีนะครับ อย่างเงี้ย เป็นลักษณะของปากคนสูงอายุคือบางแล้วก็บิดเข้าปากจะเหี่ยวปากจะไม่แน่นแล้วก็ขอบปากจะไม่ชัดมุมปากไม่บิดออกอันนี้เป็นลักษณะของปากที่สูงอายุฉะนั้นเราก็สามารถที่จะแก้ตรงนั้นได้นะครับมุมปากต้องยกมุมปากต้องยกก็จะได้ดูสวยดูยิ้มน่าจะดูไม่บึ้งดูแบบน่าคบหาดูเป็นมิตรนะครับติ่งกระจับก็จะต้องออกมาพอดีไม่ได้ห้อยหรือเล็กหรือแหลมจนเกินไปช่วงแรกมันจะชัดก่อนนะหลังทำไปมันจะดูชัดๆเพราะว่ามันจะคลายหมอจะทำให้เผื่อละ
ใช่มันจะดูชัดๆใช่ใช่
3-6 เดือนมันคลายมันจะพอดีฉะนั้นหมอก็จะทำเผื่อไว้ให้แล้วฉะนั้นตรงนี้เดี๋ยวหมอดูแลให้ได้ไม่ต้องกังวล นะครับสามารถเลือกทรงได้เอาแบบที่เราชอบนะครับเอามาให้หมอดูนะครับหมอก็จะบอกว่าทำได้ประมาณไหนประมาณไหนตามความเป็นจริงนะครับจะหมอจัดให้
มีคุณผู้ชมทางบ้านสอบถามเข้ามาว่าคลินิกมีกี่สาขาคะ
คลินิกของเรามีอยู่2สาขานะครับ Unicorn Clinic จะมี2สาขาก็คือที่สาขาเนี่ยสาขารามคำแหงซอย24แล้วก็สาขาที่สวนหลวงสแควร์นะครับซอยจุฬา12หลังมาบุญครองนะครับส่วนสำหรับใครที่ต้องการทำ skin ทำทรีทเมนต์เลเซอร์โบท็อกซ์ฟิลเลอร์ร้อยไหมเลเซอร์นะครับก็สามารถไปที่คริสตัลไบคลินิกตรงสุทธิสารได้นะครับก็จะมีด้วยกันทั้งหมด3ที่นะครับยูนิคอร์น2ที่แล้วก็คริสตัลไบคลินิกอีก1ที่
บอกได้เลยว่ามาที่นี่สวยจบครบทีเดียวเลยนะคะ
นะครับ มีตั้งแต่หัวจดเท้านะครับนะนมก็มีดึงหน้าก็มีนะครับดูดไขมันเติมหน้าก็มีนะครับ
ใช่
โอเคแล้วอยากจะเป็นยังไงบ้างครับผลลัพธ์ที่ได้นี่ทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนไปยังไงบ้างครับน้องป๊อป
ก็เหมือนแบบมันมั่นใจขึ้นเวลาแบบเวลาถ่ายรูปเงี้ยเมื่อก่อนก็คือมันมีแก้มปกติมันก็ต้องบีบรูปอยู่แล้วแหละแต่ว่าตอนนั้นเราต้องบีบเยอะกว่าตอนนี้แบบบีบเยอะเลยเพราะว่าตอนนั้นมันมีแก้มแบบแก้มมากมันก็เลยต้องบีบเยอะหน่อยแล้วปากก็ปากทำอะไรไม่ได้จริงๆปากทำอะไรไม่ได้เลย
นะครับแทนที่เราจะสวยแค่ในโซเชียลนะครับเราหล่อดูดีดูสวยในชีวิตจริงได้ด้วยโดยที่ไม่ต้องใช้แอปมากนะครับผมก็สามารถที่จะดูดีได้ในแบบที่เป็นเราความมั่นใจก็จะมีคนชมแล้วก็สวยทั้งข้างนอกมีคนชมนะแล้วก็มีจิตใจแล้วก็จะดีด้วยเพราะมีคนชมเรามีความสุขนะครับฉะนั้นใครที่อยากทำศัลยกรรมนะครับนะ
ใช่ ใช่ ใช่
ก็สามารถเข้ามาที่ Unicorn Clinic ได้ไม่ว่าจะเป็นเสริมหน้าผากเสริมขมับนะครับยกหางคิ้วทำตาสองชั้นตัดถุงใต้ตานะครับเสริมจมูกตัดปีกเสริมร่องแก้มตัดกระพุ้งแก้มดูดแก้มดูดเหนียงเสริมคางนะครับแม้กระทั่งดึงหน้าเสริมหน้าอกก็สามารถมาที่ Unicorn Clinic ได้นะครับยินดีมากๆเลยนะครับผม
มีเอฟเฟกต์จากคนรอบข้างบ้างไหมคะคุณป๊อป
ก็มีอะตอนนั้นเราทำปากไปแล้วก็เหมือนแบบพอเพื่อนเห็นแล้วเพื่อนอะมันชอบทรงแบบธรรมชาติแล้วเนี่ยพอทำไปได้ประมาณเดือนหนึ่งพอมันเห็นปุ๊บมันก็บอกว่าอยากทำมันก็บอกว่ามันก็เลยมาจองตามจองทำไปเลยใช่
อืม อ๋อ ขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ครับ
ครับ
ก็ของคุณป๊อปอะค่ะรู้จักกับทางคลินิกได้ยังไงเอ่ย
คือเหมือนตอนนั้นป๊อปว่า search หาว่าดูแบบทรงปากกระจับว่าเนี่ยป๊อปก็เลยเจอคลินิก Unicorn Clinic ป๊อปก็เข้าไปดูในเฟซก่อนนั่งดูรีวิวว่า มันธรรมชาติทรงมันธรรมชาติผู้ชายว่าก่อนนั้นปอก็รีปอก็แบบว่าปอก็ search หาดูหลายที่อะทรงมันก็แบบเป็นกระจับกระจับแบบเป็นกระจับที่หมอบอกว่าเป็นทรงผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยพอเห็นที่เนี่ยมันเป็นผู้ชายปอก็เลยแบบว่าก็เลยลองปรึกษาหมอดูว่าจะอยากได้ทรงเนี้ยแล้วเปลี่ยนอะไรบ้างได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยหมอก็เลยเหมือนปรับให้
อืม
ใช่ครับ
ครับ
มีความกังวลมากไหมคะก่อนที่จะมาทำ
ตอนแรกกังวลกังวลกลัวเจ็บ <laughs> กลัวเจ็บอย่างเดียวเลยใช่
คือแบบมีความกังวลแบบกลัวเจ็บแล้วกลัวทำออกมาแล้วมันจะเป็นเหมือนทรงผู้หญิงอะไรประมาณนี้ไหมคะเนาะ
มีมีครับใช่แบบก็ค่อนข้างแบบกังวลนิดนึงตรงที่แบบกลัวทรงแบบมันจะบางไปไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
อืมของคุณป๊อปมีทรงมาให้ทางคุณหมอดูไหมคะว่าแบบอยากได้ทรงไหน
มีมี มีมีครับผมใช่แล้วก็บอกหมอจะได้ทรงเนี้ยครับหมอก็บอกแต่อันนี้มันแบบเป็นกระจับไปนะอะไรเงี้ยหมอเขาก็จะค่อยๆคลายตรงกระจับออกให้หน่อยให้มันดูเป็นผู้ชายมากขึ้นเงี้ยครับ
มีใช่ไหม อืม อืมโอเคเลยค่ะก็หลักๆแล้วคุณป๊อปน่าจะดู happy มากๆเลยเนาะ
ใช่ใช่ครับ
<laughs> แล้วมีแผนจะทำอะไรอีกไหมเอ่ย
โอ้ตอนนี้น่าจะยังเลยน่าจะเป็นพวกแค่ฉีดหน้าใช่ครับ
อื ม อ๋อหน้าเปลี่ยนไปมากเลยมีคุณผู้ชมทางบ้านแบบสอบถามเข้ามาเลยเยอะแยะเลย
ครับเดี๋ยวมาให้ดูใกล้ๆอีกรอบหนึ่งนะ นะครับผมก่อนทิ้งท้ายนะครับนะ สังเกตว่าเป็นไงครับปากนะทรงปากปากบนปากล่างนะครับหน้าเรียวจากการตัดกระพุ้งแก้มก็จะทำให้หน้าเขาดูเปลี่ยนไปเลยนะครับดูเด็กดูดีขึ้นมากๆเลย นะครับผมสำหรับใครที่กังวลนะครับอยากจะได้ปากทรงสวยๆแบบนี้ทรงหล่อๆแบบนี้นะครับหน้าที่มันเรียวดูมีมิติแบบนี้ก็สามารถทักเข้ามาที่ Unicorn Clinic ได้นะครับคุณหมอคิมคุณหมอแคร์คุณหมอต้องยินดีที่จะดูแลทุกๆคนนะครับผม วันนี้ก็ขอบคุณน้องป๊อปมากนะครับที่มาช่วยแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆหรือคนที่สนใจที่กำลังตัดสินใจอยู่นะครับส่งรูปมาให้หมอดูได้นะครับหมอยินดีให้คำปรึกษาถ้าสมมติเราไม่ว่างหรือว่าอยู่ไกลก็ส่งรูปมาผ่านไลน์หรือวิดีโอคอลคุยกันก่อนได้นะครับไม่ทำไม่เป็นไรเอาให้มาให้หมอได้ตรวจดูก่อนว่าสิ่งที่เราต้องการเนี่ยเราสามารถที่จะ
ได้ครับ ครับ
ทำให้ได้ไหมช่วยเหลือได้ไหมนะครับหมอยินดีมากๆเลยนะครับแล้ววันนี้ก็ขอบคุณน้องป๊อปมากๆเลยนะครับผมครับก็งั้นเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณครับครับ บ๊ายบายครั บ สวัสดีครับ